รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสารธรรมนำสมัยที่จะช่วยให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีที่สุดมาฝากกันต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมพัชรยานมุนีแห่งสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสีจังหวัดนครราชสีมาได้รอทุกท่านอยู่แล้วในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ทีนี้เราก็จะดูสี่ด้านของชีวิต ด้านแรกก็คือ การปฏิบัติ ต่อ สิ่งแวดล้อมทางวัตถุ สิ่งแวดล้อมทางวัตถุเริ่มต้น ที่ร่างกายตัวเอง ก็ต้องปฏิบัติต่อร่างกายตัวเองอย่างดี ดีก็คือในทางที่ ตรงกับเครื่องตัดสินเมื่อกี้นี้เรื่องโลภโกรธหลงเรื่องปัญญาความกรุณาความเป็นอิสระ อย่างเช่นในเรื่องธรรมดาที่สุดในเรื่องการกิน เรื่องการพักผ่อนเรื่องการออกกำลังกาย เราก็ต้องปฏิบัติดีต่อร่างกายตัวเอง ซึ่งทุกวันนี้เราก็พอรู้ได้เลยว่า เราก็ควรจะปฏิบัติต่อกายเราอย่างไร แต่คนระดับด็อกเตอร์นี้ที่ทำ ในเรื่องนี้ซึ่งเป็นระดับ ปัญญาระดับอนุบาลก็ยังหาไม่ง่ายนัก อย่างเราควรจะทานอาหารเป็นเวลา ทานอาหารที่ไม่แสลงต่อโรคประจำตัวอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เอาคุณค่าของอาหารเป็นที่หนึ่งเอารสชาติเป็นที่สองคือไม่ใช่ว่าไม่เอาเรื่องรสชาติก็ได้แต่ว่าต้องจัดลำดับให้ถูกคือคุณค่าของอาหารมันมาก่อนรสชาติ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจสนใจได้ แต่ให้ฉลาดให้มีปัญญาในการกิน ในการกินเป็นเวลา เรื่องการนอนหลับให้นอนหลับให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย เราเคย ศึกษาไหมที่จะหาความพอดีในการนอนหลับ ร่างกายต้องการความ กี่ชั่วโมง เราจะรู้ได้อย่างไร ก็ต้องสังเกตอาการของกายถ้าเราขาดการพักผ่อนเป็นยังไงไหมเขาง่วงกลางวัน แล้วคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วผิดพลาดบ่อยๆ ถ้านอนมากเกินไป จิตจะฟุ้งซ่านจะหงุดหงิดรำคาญ มันก็มีอาการบอกเลยว่าต้องปรับการนอนให้พอดี ทีนี้ เวลาพระท่าน ให้พรคำแรกนี่ที่คนพอใจที่สุดก็อายุใช่ไหมคนอยากมีอายุ แต่ที่จริงกันอาตมาก็ คิดบ่อยๆว่าเอ๊ะมันจะดีเหรออวยพรให้เขาเพราะว่าอายุก็เท่ากับบอกว่าขอให้เป็นคนแก่นานๆใช่ไหม ใช่ไหมเพราะมีอายุยืนก็เป็นคนแก่นานๆ ทีนี้ถ้าเราต้องการอายุเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเอาอายุที่มีคุณภาพ ก็วิธีในสุดก็คือนอนน้อยลงเสีย คือถ้าเราอายุ60แสดงว่าถ้าเรานอนคืนละ8ชั่วโมง ก็ได้นอน20ปีแล้วนะ1/3ของชีวิตหมดไปแล้ว โดยการนอนหลับ ที่ร่างกายเราต้องการ8ชั่วโมงไหม อาจ จะมากกว่านั้นก็ได้อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้เราก็ควรจะทดลอง อย่างเช่นทุกวันนี้ถ้าเรานอนคนละ8ชั่วโมงสมมติว่าเราลองสัก1เดือน นอน7ชั่วโมงครึ่ง และชั่วโมงที่ได้เป็นกำไรนี้ใช้ในทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิตอนเช้า แล้วดูว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงยังไงไหมจะรู้สึกดีขึ้นไหม ก็เป็นหนึ่งทำเหมือนนักวิทยาศาสตร์ถ้า1เดือนผ่านมาโอ้ไม่ไหว7ชั่วโมงครึ่งไม่พอ ก็โอเคก็ยกเลิกได้ แต่น่าจะสนใจศึกษาบ้าง เพราะถ้า เคยนอน8ชั่วโมงแต่ที่จริงร่างกายก็ต้องการแค่7ชั่วโมงครึ่งก็ได้วันได้กำไรวันละครึ่งชั่วโมง ถ้าคิดเป็น1ปีนี่ก็หลายชั่วโมงหลายวันนะ นี่อายุยืนนะอายุยืนด้วยเวลาที่ได้ ฟรีในเวลาที่ก็ยังใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ในเรื่องของการออกกำลังกายก็เหมือนกัน นี่ใน เรื่องความผลของการออกกำลังกายต่อการพัฒนาการของสมองก็มีผลการวิจัยที่ชัดเจน ปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพดี ในหลังอายุ60ขึ้นไป ก็การออกกำลังกายสำคัญ การออกกำลังกายเป็นเวลา การนอนหลับให้เป็นเวลา การกินอาหารเป็นเวลาให้พอดีพอดีพอดีเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดนะ แต่ว่ากลับกลายเป็นเรื่องที่คนเราทำได้ยาก แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมนะ เพราะเราเอา อะไรคือภาชนะที่ต้องใช้ในการ ปฏิบัติธรรมก็ร่างกายถ้าร่างกายขัดข้องร่างกายขี้โรคร่างกายนะมัน ก็มีผลกระทบต่อการปฏิบัติธรรมใช่ไหม ซึ่งนอกจากนั้นวัตถุ ที่เราต้อง มีสติมีปัญญา ต้องปฏิบัติ อย่างดี จึงจะไม่เป็นทุกข์ถึงจะได้รับประโยชน์ ก็คือวัตถุรอบตัวเรื่องปัจจัยสี่ เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องเสื้อผ้า เรื่องอาหารการกินก็กล่าวไปแล้ว นั้น เราจะดีต้องดีต่อร่างกายตัวเอง ต้องฝึกให้ดีให้มีสติปัญญาในการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมทางวัตถุ และ ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยทุกวันนี้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม กำลังจะแย่เราก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่พยายามไม่คิด คิดแล้วกลัวจะเศร้ากลัวจะหดหู่ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องพยายามระลึกถึงคิดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะ ในเรื่องการกระทำ ทีนี้ในเรื่องของการ ปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้านหนึ่งคือด้านสังคม ด้านสังคมนี้เราก็ต้องทำความดีในแง่ศีลธรรม ทีนี้อยากให้ขอคิดในเรื่องเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาเกี่ยวกับศีลธรรม ว่าในศาสนาส่วนใหญ่ศีลธรรมก็คือ เป็นคำสั่งจากข้างบน โดยเป็นระบบให้รางวัลและลงโทษถ้าทำตามที่คัมภีร์สอนอย่างนี้อย่างนี้นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รางวัลหลังตายไปที่ดี ถ้าหากว่าละเมิดในศีล ต่างๆที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ท่านจะ ลงโทษ ให้ตกนรก อันนี้ก็คือระบบศีลธรรมในศาสนาทั่วไป ของพุทธนี่เราไม่คิดอย่างนั้น พอเราเป็นศาสนาคนละตระกูล ศาสนามันเป็นศาสนาที่เน้นการศึกษาเน้นการพัฒนาคนไม่ได้เน้นความเชื่อในคัมภีร์ ทีนี้ก็ทางพุทธศาสนาเราจึงเริ่มต้นโดยตั้งคำถามว่าแล้วอะไรคือมาตรฐานต่ำสุดสิ่งที่ทุกคนต้องการ มากที่สุด และมีคำตอบว่าความปลอดภัยต้องการความปลอดภัย ฉะนั้นเราก็เริ่มต้นว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไร ซึ่งทุกคนจะรู้สึกปลอดภัย คำตอบของพุทธธรรมคือการสมทานศีลห้า คือการสมทานศีลห้าคือการให้ความปลอดภัย กับคนรอบข้างพุทธองค์จึงกล่าวว่าการรักษาศีลคือมหาทาน ไม่ใช่ทานธรรมดามหาทานเพราะเป็นการ ให้ทานนี่สิ่งที่ให้ไม่รู้เขาต้องการหรือไม่ต้องการเขาจะใช้หรือไม่ใช้แต่ให้ความปลอดภัยก็รู้ว่าทุกคนต้องการ นั้นเรารักษาศีลเราก็สัญญาไว้กับคนรอบข้างว่าเราจะไม่เบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาทั้งที่จิตใจก็ยัง คิดโกรธ คิดพยาบาทเป็นครั้งเป็นคราวซึ่งเราก็ค่อยๆขัดเกลาใช้เวลา แต่ระหว่างที่เรายังระงับมันไม่ได้ทีเดียวเราก็เอาแค่กายวาจาก่อนว่าเราจะไม่เบียดเบียนด้วยกายวาจาเป็นอันขาด เราจะไม่ถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เป็นอันขาดเราจะไม่นอกใจเป็นอันขาดทีนี้แต่ละข้อเนี่ยทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเมื่อทุกคนในครอบครัวในชุมชนรู้สึกปลอดภัยเช่นนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลคือความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และความไว้วางใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นในความสุขก็เกิดตาม ดังนั้นในทางพุทธศาสนาเราถือว่าศีลไม่ใช่คำสั่งจากคำบนไม่มีใครหรอกจะให้รางวัลจะลงโทษมันอยู่ที่ว่าเรามีสติปัญญาว่าเราต้องการสร้างครอบครัวสร้างชุมชนสร้างสังคมแบบไหน แล้วควรจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือ ที่จะได้ผลที่ต้องการ พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าเจตนาจะงดเว้น ก็เป็นเครื่องมือในการสร้างสังคมที่ดี เป็นสิ่งที่ทุกคนมี เป็น ธรรมชาติภายในอยู่แล้ว ดังในการปฏิบัติต่อคนรอบข้างต่อสังคมแล้วต้องมีวินัย คำว่าวินัย คนก็จะไม่ค่อยเข้าใจแล้วใช้ไม่ค่อยตรงกัน ความหมายเดิม เราก็จะคุ้น ในความหมายทางของสถาบันสงฆ์ว่าพระวินัย หมายถึงสิกขาบท227ข้อในพระปาฏิโมกข์ หรือว่าข้อวัดปฏิบัติของสงฆ์แต่นั้นมันก็เป็น เป็นวินัยที่สมบูรณ์ คือความหมายหรือใจความของวินัยคือการสร้างสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อที่สุด ต่อความดีเอื้อที่สุดต่อความเข้าถึงสิ่งที่ดีที่สุด หรือมรรคผลนิพพาน นั้นในกรณีของสถาบันสงฆ์พุทธองค์เป็นอิสระเต็มที่ในการออกแบบ ให้สิ่งแวดล้อมหรือความเป็นอยู่ที่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษาการปฏิบัติให้น้อยที่สุดสิ่งที่เอื้อให้มากที่สุดจึงเป็นวินัยที่สมบูรณ์ แต่ในสังคมทั่วไป พุทธองค์ก็ไม่เป็นอิสระเช่นนั้น ก็ไม่มีอำนาจทางการเมือง แล้วก็ วินัย ของพุทธศาสนามี ข้อสำคัญหรือว่าฐานสำคัญคือความสมัครใจ ซึ่งในสังคมทั่วไปจะให้ทุกคนสมัครใจฝึกตนเช่นนี้มันไม่ได้ แต่อย่างน้อยผู้ที่นับถือพุทธ ที่เป็นผู้ครองเรือนก็ตาม ก็ควรจะเอาหลักวินัยมาใช้ในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อที่สุด ต่อความดีเอื้อที่สุดต่อการค่อยๆพัฒนา ตน และ ผู้รอบข้างให้เข้าถึงสิ่งที่สูงสุดและดีสุด ทีนี้ถ้าเรามี สังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่านิยมหรือกฎหมายบ้านเมืองที่ เอื้อต่อความไม่ดี ถึงไม่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นสังคมพุทธก็เป็นแต่ชื่อ แต่ถ้าเป็นสังคมพุทธวัฒนธรรมพุทธ ก็จะต้องมีการพยายามนำความการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้ง ตั้งแต่ระดับครอบครัวถึงระดับ สังคมระดับแมกโคร ถ้าไม่เอื้อต่อความเจริญในธรรมในทุกเรื่องสังคมเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยให้ไม่เป็นศัตรูให้ไม่เป็นในทางตรงข้าม ทีนี้ในเรื่องการทำความดีด้านนอกจึงจะมีสองด้าน คือการปฏิบัติต่อวัตถุต่างๆร่างกายสิ่งแวดล้อมทางวัตถุเช่นเทคโนโลยีเป็นต้นและเรื่องสิ่งแวดล้อมทางสังคมก็เรื่องการใช้ศีลธรรมใช้การฝึกตนทั้งกายวาจา สองคือการพัฒนาเรื่องการสื่อสาร ให้มีความฉลาดในการสื่อสารกับคนทุกระดับชั้น แล้วก็สาม ฝึกให้มี จิตอาสาให้มีความอุดมการณ์ความต้องการที่จะสร้างประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งในรุ่นนี้ในคนสมัยนี้รู้สึกคนนี้ก็จะลดน้อยลงไปมาก แต่คนถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยให้ มีคำว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไปพร้อมกันสร้างประโยชน์ตัวเองสร้างประโยชน์ส่วนรวมพร้อมกันนี่ก็คือสังคมพุทธต้องเป็นเช่นนี้ไม่ใช่คนต่างคนต่างเอาเห็นแก่ตัว อันนั้นก็จะผิดหลักพุทธศาสนาแล้วมาก นั้นในด้านในด้านจิตใจ ก็จะมีสี่ข้อสำคัญในเมื่อทุกข์เกิดเพราะกิเลส เราก็รับเป็นสมุติฐาน ได้มันไม่ใช่หลักที่ต้องเชื่อ แต่พุทธองค์ฝากไว้เป็นสมุติฐานว่าทุกข์ทางใจ เกิดเพราะกิเลสใช่หรือไม่ ถ้ายอมรับในสมุติฐานนี้เรามีสิ่งท้าทายสองข้อข้อหนึ่ง ทำยังไงเราจึงจะดูแลจิตใจตัวเอง ให้กิเลสที่ยังไม่เกิดเกิดไม่ได้ อันนี้ก็สิ่งท้าทายข้อที่สองถ้ากิเลสเกิดขึ้นแล้ว เบียดเบียนจิตใจทำให้เราเบียดเบียนคนอื่นนะ เราก็จะระงับมันได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งท้าทายที่สอง ในการทำความดีทำให้เขาถึงดีที่สุด ทีนี้ถ้าความสุขที่แท้จริง เกิดจากคุณธรรม เราก็ต้องดูใจว่าคุณธรรมข้อไหนมั่งที่ยังไม่มีในตัวเรา ทำยังไงจึงจะน้อมนำเข้ามาในใจเราได้ และคุณธรรมที่มีอยู่แล้วทำยังไงจึงจะได้พัฒนาจึงจะได้ ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นมีสิ่งท้าทายสี่ข้อนี่แหละถ้า อริยสัจสี่ ตรงกับความจริงของธรรมชาติอย่างที่พุทธเจ้าสั่งสอน มันใช่ว่าเราเป็นพุทธเราเชื่อในอริยสัจสี่มันเป็นการท้าทาย ถ้าเชื่อแล้วเราก็มีงานต้องทำงานจะป้องกันกิเลสงานจะแก้กิเลสงานที่จะ สร้างคุณงามความดีและการที่จะพัฒนาคุณงามความดีที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นไอ้การที่บอกว่าชาวพุทธเรา ศรัทธาอยู่แต่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงขั้นปฏิบัติ อันนี้แสดงว่าไม่เข้าใจคำว่าศรัทธาในพุทธศาสนาหรือมองศรัทธาแบบของศาสนาอื่น แต่ในพุทธศาสนาศรัทธาคือศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ศรัทธาในการฝึกตน ศรัทธาในการนำคำสอนพุทธเจ้ามาพัฒนาชีวิตของตนและคนรอบข้าง และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของปัญญา ซึ่งเป็น ตัวหัวใจของศาสนาเราทีเดียวเป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนา ซึ่งเราฝึกตั้งแต่เรื่องของการใช้เหตุใช้ผล ในการคิด วิเคราะห์คิดพิจารณาสิ่งต่างด้วยจิตเป็นกลาง ในการคิดสร้างสรรค์ และการใช้โยนิโสมนสิการคือการใช้กรอบความคิด หรือว่าแนวความคิด ข้อคิด ในสองด้านด้านหนึ่งเพื่อจะระงับกิเลสหรือจะสร้าง สิ่งที่เป็นบุญกุศลอยู่ในใจ หรือสองเพื่อให้เห็นความจริง เพราะก่อนที่จะเกิดวิปัสสนาคือการรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ต้องสร้างบันไดบันไดก็สร้างโดยความคิดถึงจะเกิดขั้นสุดท้ายปัญญาที่ไม่ต้องคิด แต่ก็จะต้องมีบันไดที่ประกอบด้วยความคิดซะก่อนนี่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ในข้อแรกตัวอย่างสมมติว่าจิตใจ เต็มไปด้วยความหงุดหงิดรำคาญการปองร้ายอะไรต่างๆเราก็ คิดในทาง เมตตาคิดในทางให้อภัยเป็นต้นเพื่อระงับความคิดในทางลบ ไป ทดแทนด้วยความคิดทางบวก หรือว่าหลงไหลอยู่ในกามสุขก็เอาเรื่องของอสุภกรรมฐานมาคิดอันนี้คือโยนิโสมนสิการใช้ความคิดเพื่อแก้อกุศลเพื่อปลูกฝังกุศล หรือว่าถ้าทางด้านปัญญาที่จะเห็นรู้เห็นตามความเป็นจริงเอาคำของลุงปูชาง่ายสุดคำว่าไม่แน่ อะไรๆก็ไม่แน่ดีก็ไม่แน่ไม่ดีก็ไม่แน่ชอบก็ไม่แน่ไม่ชอบก็ไม่แน่ตื่นเต้นก็ไม่แน่เบื่อหน่ายก็ไม่แน่ ทุกอย่างมันไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เนี่ยจิตใจของเราก็จะเริ่มรู้เริ่มเข้าใจจิตใจก็ จะได้รับรู้ต่อความจริงความเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยความเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งหลายทั้งด้านนอกด้านในได้ดีขึ้นดีขึ้น นั้นดีที่สุดก็เกิดจากการทำความดี ความดีในทางพุทธศาสนาก็คือสิ่งที่เอื้อต่อการเข้าถึงสิ่งที่ดีที่สุดการทำความดีทำในเรื่องไหนบ้างทำในเรื่องความสัมพันธ์กับโลกวัตถุความสัมพันธ์กับสังคม รอบตัวตั้งแต่ครอบครัวของตน การฝึกจิต ในตามหลัก สัมมาวายามะความเพียรชอบและการฝึกปัญญา ให้รู้ให้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงรู้จักคิด คิดอย่างมีเหตุมีผลแต่รู้จักขอบเขตของความคิดรู้จักวางความคิดในเวลาอันสมควร คิดอย่างมีประสิทธิภาพคิดอย่างมี วิจารณญาณปัญญาโยนิโสมนสิการจนสุดท้ายก็เกิดปัญญาวิปัสสนา วันนี้ก็คงแสดงธรรมพอสมควรกี่เวลา
เชื่อว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีที่สุดกันได้นะคะ และช่วงหน้าคุณแม่ปังและจะมีอะไรมาฝาก รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัฒน์วันนี้จะมาชวนทุกท่านให้ห่างไกลจากความเครียดกันค่ะ แต่ว่าจะด้วยวิธีใดนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
คำว่าฉลาดคิดชีวิตไม่เครียดก็มีสองประโยค ประโยคสำคัญ คือประโยคหลังว่าชีวิตคือการดำรงอยู่ความเป็นอยู่ความเกี่ยวเนื่องกัน อย่างเช่นมีลมหายใจเข้ามีลมหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วทุกสรรพสัตว์ทุกชีวิตก็ต้องมีสิ่งเกี่ยวเนื่องนั่นคือปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีหรือฆราวาสญาติโยม ประการที่หนึ่งที่เรามองเห็นเป็นเบื้องหน้า อย่างเช่นเป็นพระก็จะเห็นเครื่องนุ่งห่มมาก่อน ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านจึงเอาข้อจีวรก่อน เมื่อหักมองย้อนไปถึงว่าทุกสรรพสัตว์ที่เกิดมาแล้ว เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่จะเป็นหมอตำแยก็ตามอยู่โรงพยาบาลก็ตามเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วผู้ดูแลก็ต้องเอาผ้าห่มผ้าอ้อมมาอุ้มเอา เมื่อร้องไห้ก็ต้องให้เด็กดื่มนมแม่ เมื่อดื่มนมแม่เสร็จก็ง่วงหาที่หลับที่นอน และประการสุดท้ายเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องไปเยียวยารักษาหาหมอ ก็คือนำทั้งปัจจัยทั้งสี่ประการนี้เกี่ยวเนื่องกับชีวิตความเครียดเรา กับความไม่เครียดความเครียดเนี่ยก็เปรียบเสมือนยาพิษมีมากก็ทุกข์มากมีน้อยก็ทุกข์น้อย เราปฏิเสธความเครียดไม่ได้หรอกว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาในชีวิตนี้แล้ว ปัญหาใหญ่คือ แย่งที่กันทำมาหากินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ นี่ปัญหาหลักๆทำให้คนเราเครียด แล้วทำยังไงเล่าชีวิตจะไม่เครียดก็เพราะคำว่าฉลาดฉลาดในที่นี้หมายความว่าเป็นผู้ประกอบด้วยเมตตา ฉลาดเนี่ยมีหลายประเภทฉลาดแกมโกงก็มีฉลาดแบบเมตตาก็มีแต่ในที่นี้พูดถึงฉลาดด้วยความเมตตา เมื่อมีความฉลาดด้วยเมตตาและคิดในสิ่งที่ดีที่เป็นบุญเป็นกุศล คิดแง่บวกคิดอย่างมีสติ หาวิหนทางหาวิธีกำจัดยาพิษกำจัดความทุกข์ออกไปนั่นก็คือรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้เมื่อคนเราคิดผิดชีวิตมันก็ทุกข์เมื่อคิดถูกชีวิตมันก็สุขถ้าอยากให้ชีวิตเป็นสุขเราก็ไม่สมควรจะเครียดควรนำยาพิษออกจากร่างกายออกจากจิตใจของเราให้ได้มากที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจึงต้องมีความฉลาดในเรื่องของความคิดคือคิดดีคิดแง่บวกคิดสิ่งที่เป็นพลังคิดไปแล้วให้เรายิ้มได้แม้อยู่ตัวคนเดียว เมื่อเราฉลาดคิดชีวิตมันก็มีความสุขเมื่อชีวิตมันมีความสุขมันจะทำอะไรมันก็ไม่เครียดและยังทำประโยชน์ให้เกิดแก่ทั้งตนเองและบุคคลรอบข้างอีกด้วย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากจะช่วยให้ทุกท่านเบิกบานกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ